สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะฝึกท่า prayer twist กันนะคะ หลายคนนะบอกว่าทำไม่ได้อะค่ะ อยากทำอย่างที่ครูบอกว่าเก็บเข่าเสมอสะโพกขนานตัวยืด แต่ว่ามันตึงทำไม่ได้ทำอย่างไรได้บ้าง ลองดูนะคะ เรายืนเท้าชิด แต่ถ้าเราตึงมากเท้าจะแยกเล็กน้อยไม่เป็นไร นิดเดียวโอเคได้นะคะ ถ้าไหวก็เท้าชิดติดกัน เราย่อสะโพกลง ตอนเราย่อนะคะ เราอย่าจิ้มเข่าไปด้านหน้า เราส่งสะโพกไปด้านหลังเสมือนมีเก้าอี้หนึ่งตัวย่อลงไปแล้วจะนั่งบนเก้าอี้ เสร็จแล้วนะคะ เอามือสมมติเราจะบิดไปทางซ้าย เอามือซ้ายจับต้นขาไว้ เอาแขนขวาเนี่ยวางด้านนอกต้นขาซ้าย ย่อเท่าที่เราไหว แต่ไม่ใช่เหยียดขาตรงนะ ย่อลงมา ส่งก้นไปด้านหลังไว้นะคะ ขมแมวท้อง ยืดตัวยาว แล้วเราค่อยๆยกแขนขึ้นบิด แบบนี้ได้ เพราะว่าการที่วางศอกตัวมันต่ำ แล้วบางทีเราตึงกล้ามเนื้อใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ แล้วมันบิดไม่ถึง ตัวก็เบี้ยว เข่าก็เบี้ยว ทีนี้แก้วิธีโดยการเก็บเข่าเสมอและ เอามือหงายฝ่ามือนะคะ หันออกด้านนอก ยืดตัวยาวพอเราบิด แล้วค่อยยกแขนขึ้น แบบนี้ ถ้าวันหนึ่งไหวก็สไลด์ลงไป แล้วบิด พยายามดึงเข่าให้เสมอกัน แล้ว twist แล้วหายใจด้วยนะคะ มีวิธีหลายแบบมาก ซึ่งลองหา option ให้ตัวเองนะคะ หรือว่า option ที่ครูบอกก็ได้ ลองฝึกกันดูค่ะ